สวัสดีครับผม สวัสดี เอฟ ซี ทุกท่านทุกประเทศนะครับผมทุกภูมิภาคด้วยนะครับ วันนี้นะครับผมเราจะมาทำหลอดวาล์วนะครับ มากลึงหลอดวาล์วนะครับ เพื่อที่จะใส่กับฝาลูกค้า <coughs> โอ้ย เพื่อที่จะใส่ให้ลูกค้านะครับ ลูกค้าต้องการหลอดวาล์วซิ่งครับ ลูกค้าวิ่งหลอดวาล์วเดิมหลุดมาครับผม ตัวนี้ก็เป็นหลอดวาล์วทองเหลืองนะครับ แข็งอย่างดีพิเศษเลยนะครับ เหมาะสำหรับรถซิ่งโดยตรงเลยแหละ รถดันโลต้องการความเร็วความแรงแล้วก็ความทนนะครับ อ่า เอาหลอดออกก่อนครับนี่ วิธีออกง่ายๆครับ เราใช้ทองเหลืองอย่างดีเลยนะครับ นี่ ตอนนี้จะกึงใส่ร่องไอ้นี่นะครับ เขาเรียกว่า ร่องซีลนะครับผมร่องซีล อ่าใส่ร่องซีลก่อนนะครับ ความโตอยู่ประมาณ แปดจุดเจ็ด นะครับผมนี่เก้ามิลเหลืออีกสามจุด นี่ความโตของร่องซีลก็ประมาณนี้นะครับ ซีลก้านวาล์วซีลหมวกวาล์วนะครับผม ความโตของมันก็ประมาณนี้ แล้วก็ความลึก นี่ประมาณนี้นะครับ เอาไว้ล็อกซีลนะครับผม อ่าขออนุญาตเปลี่ยนทางมีดก่อนครับ จะได้ใส่ซีลล็อกซีลแน่นๆนะครับทำร่องล็อกซีลด้วยนะครับ เสร็จแล้วนะครับ ทำการเจาะครับผม หลอดวาล์วตัวนี้เป็นของ หนึ่งร้อยสิบ ไอ นะครับ เดี๋ยวพาไปดูฝา นะครับ เดี๋ยวพาไปดูฝากัน ลูกค้าเอามาซ่อมนะครับ วันเดียวเสร็จเลยลูกค้าร้องฮะตกใจเลยนะครับผมไม่เคยเจออะไรเร็วแรงขนาดนี้ครับ วันเดียวเสร็จจริงๆครับ ถ้ารอก็ครึ่งชั่วโมง ต้องบอกว่างานฝาที่เนี่ยเป็นงาน ซ่อมที่เร็วแล้วก็งานขึ้นใหม่พวกย้ายหลอดตรงพวกเยื้องเนี่ยเร็วมาก นะครับ ต้องถามช่างที่เขาเคยมาทำดูครับว่า ไวขนาดไหนนะครับผม ตอนนี้ก็นะครับ ทำการเจาะหลอด ขนาดเจาะยังเร็วเลย นะครับดอกสว่านพิเศษ นะครับผม เจาะจืดจืดนะครับผม แป๊บนะ ลูกค้ามาวันไหลครับ <laughs> มาทั้งวันนะครับผม อันนี้หลอดวาล์วตัวหนึ่งเราก็กึงใช้เวลาไม่เกินห้านาที นะครับผมถ้าเกินนี้ก็ งานล้นแหละทำไม่ทันเพราะว่างานเยอะมากครับงานฝา ซ่อมย้ายขยายเยอะครับ ส่วนมากจะเป็นงานย้ายหลอดตรงกับเยื้องหลอด นะครับไองานซ่อมพวกนี้ไม่ค่อยมีนะครับ เพราะว่า ทำไปอ่ะทีเดียวเลยนะครับ ใช้ยาวๆ ทนๆเลย อ่าอันนี้เจาะแล้ว แต่ขนาดความโตยังไม่ได้นะครับยังไม่ได้นะครับ ต้องเจาะเพิ่มอีกนะครับ ตัวนี้แกนห้ามิล เสร็จแล้วก็นะครับ จัด สี่จุดแปด เลยเมื่อกี้ สี่จุดห้า นะครับ เพราะว่าแกนมันห้ามิลนะครับ นี่ อันนี้วาล์วแกนห้ามิลยังเข้าไม่ได้นะต้องไป reamer ต่ออีกนะครับ แน่ กึ่งหลอดนะครับดูแล้วจำนำไปใช้ได้นะครับ กึ่งหลอดวาล์วง่ายๆนะครับผม อ่ามีทั้งหลอดตรงหลอดเยื้องอันนี้หลอดตรงนะครับนี่หลอดตรง ถ้าจะให้เข้าง่ายนะครับ นี่ ทำ taper หน่อยนึงนะครับ taper นี่ทีเด็ดเลยนะครับถ้าไม่ทำนี่ใส่ยากนะครับ นี่ทำ taper นิดนึง สัก สามสี่ มิลก็ได้นะครับตรงนี้มันยังไงมันต้องลอยขึ้นมาบนฝาอยู่แล้วนะครับมันไม่ได้อยู่ในฝานะครับ นี่ครับผมแฮ่ไปครับไปต่อที่ฝาสูบเลย นี่ครับฝาสูบก็เป็นแบบนี้ เดี๋ยวขอซูมกลับก่อนนะครับนี่ครับ ฝาสูบนะครับผมนี่ ก็ หลอดเดิมมันหลุดนะครับนี่มันเล็กมันเล็กนะครับผม นี่ตรงนี้นะครับไม่ได้ใช้ตรงนี้รับไอเสียนะครับเราก็ทำตรงที่มันใช้นะครับนี่ครับ อ่าประมาณนี้จะสั้นกว่าเดิมเพราะว่าตรงนี้มันโผล่มาไม่ได้ใช้งานอะไร นะครับแล้วก็ให้แน่นกว่าเดิมนะครับนี่ครับ ใส่กันคายนะครับผม รับรองได้ว่า ขาออกตีฝาแตกแน่นอนนะครับ ขนาดไม่ใส่ยังแน่นเลยครับตึงกว่าจุดหนึ่งนะครับนี่ครับ อ่านี่ใส่กันคายไปนะครับผม ดูความแน่นกันต่อครับ ห้า นี่ครับยังไม่โผล่นะครับ อืม นี่ครับค่อยๆโผล่แล้วนะครับ เราก็ดูระยะนะครับว่าเอาแหวนรอง อ่าเราก็ดูเอาแหวนรองนะครับเราจะมีเขาเรียกว่า แหวนไม่รองนะครับผมนี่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  ว่าใส่ซีลได้ไหมนะครับผมนี่ ถ้าสูงเกินก็ไม่ได้อีกนะครับเดี๋ยวรีเทนเนอร์สปริงมันยันหลอดอีกนะครับผม อ่า เราก็ต้องดู ที่ว่าเหมาะสมนะครับนี่ ประมาณเนี้ยให้ใส่ซีลก้านวาล์วได้เห็นไหม แต่เนี้ยมันเป็นแหวนร้อยยี่สิบห้านะแหวนร้อยสิบจะต่ำกว่านี้อ่าก็ดูว่าประมาณเนี้ยได้แล้วนะครับผม ได้แล้วนะครับทีนี้ก็ถอน อ่า ถอนเหล็กนำส่งออกนะครับผมอ่าแน่นด้วยนะครับ อืมแน่นแน่นอ่ะหลุดแล้วนะครับผม ทีนี้ก็ยังใช้ไม่ได้นะวาล์วยังเข้าไม่ได้นะครับ แกนวาล์วยังเข้าไม่ได้เห็นไหม เข้าไม่ได้ต้องทำการ reamer ก่อนนะครับผมขั้นตอนนี้สำคัญรถจะใช้นานไม่นาน ยาวไม่ยาวหลอดจะหลวมไวไม่ไวพังง่ายพังช้า ก็อยู่ที่หลอดหลวมหลอดแน่นด้วยนะครับ ถ้าอยากให้หลอด วาล์วรัดกับวาล์วพอดี ก็ต้องเลือก reamer ที่พอดีถ้าตึงเกินวิ่งไปนะครับ วาล์วติดหลอดเคยเห็นไหมครับที่ว่าแกนวาล์วติดหลอดนั้นแน่นเกิน นะครับถ้าเกิดว่าหลวมไปเดี๋ยวโยกวิ่งแป๊บเดียวควันไหลนะครับ ครับนี่ก็คือการ reamer นะครับ อ่าเห็นไหม มันจะเหนียวมากครับ มันจะช้านิดนึงครับขั้นตอนนี้นะครับนี่ เวลารีมผมจะรีมดูจากด้านหลังครับ นี่ครับ นี่ครับ เห็นไหมครับ อ่า นี่ครับของแท้ครับควันโกเลยเห็นไหม นี่ครับเป็นหลอดทองเหลืองพิเศษนะครับผม ชุบน้ำมันด้วยนะครับมีน้ำมันอยู่ในตัวหลอดทำให้แกนวาล์วลื่นนะ ฟังเสียงครับโอ้ อ่า อันนี้ก็เสร็จไปเบอร์นึงนะครับทีนี้ก็เอาวาล์วเก่าเดิมๆหลวมๆใส่ก่อน ว่าลื่นยัง นะครับนี่ วาล์วเก่านะยังไม่หลวมเลยยังไม่ลื่นแสดงว่าถ้าวาล์วใหม่มันต้องเข้าไม่ได้ ถ้าเราวาล์วเก่าแล้วใส่ไม่ได้อย่างนี้นะถ้าวาล์วใหม่นี่เข้าไม่ได้เลย นะครับนะเนี่ย เนี่ยวาล์วเก่านะครับนี่ วาล์วเก่ายังตึงๆอยู่ นะครับก็ถ้าเป็นวาล์วใหม่อ่ะ ของใหม่ๆยังไม่ได้ใช้อ่ะนะครับเนี่ยเนี่ยเนี่ยแบบเนี้ยใหม่ๆอ่ะ เนี่ยมันก็จะตึงเห็นไหม มันก็จะตึง ตึงเลยนะครับเพราะฉะนั้นเราต้องเก็บอีกหน่อยนึงนะครับเอาให้ลื่น นะ เอาละ นี่นะครับ ลื่นยัง น่าลื่นแล้ว นะครับนี่แบบนี้ครับใช้งานหลอดวาล์วถึงจะไม่ติดวาล์วนะครับแล้วดูนี่หลอดนะครับต้องไม่หลวม นี่ครับต้องพอดีพอดีเห็นไหม ดึงไม่ได้ไม่หลวมนะครับดูท้าย นะครับออกตรงตำแหน่งซีลนะครับเห็นไหม ขยับไม่ได้เลยหลอดวาล์วนะครับเห็นไหมแกนวาล์วอันนี้ของเก่านะเดี๋ยวของใหม่จะตึงกว่านี้นะครับ ใช้ไปนะครับมันจะรัดซีลกั้นวาล์วจะรัดแกนวาล์วอยู่ควันจะไม่ไหลง่ายรถจะไม่กินน้ำมันเครื่องนะครับแล้วก็ วิ่งวาล์วไม่ติดหลอดเพราะว่าหลอดวาล์วผมชุบน้ำมันมาด้วยนะครับผม อ่ามีส่วนผสมความลื่นอ่ะนะครับผม แล้วหลอดก็แน่นนะครับนี่ อันนี้ก็เป็นการตีหลอดนะครับแล้วก็ต่อไปนะครับเดี๋ยวต้องไปเจียบ่าตรงนี้ ในการตีหลอดแต่ละครั้งมันจะไม่ตรงที่เดิมนะครับต้องทำการเจียบ่าวาล์วด้วย นะครับผมเนี่ยอันนี้ฝาหนึ่งก็ไม่เกินสิบห้านาทีเสร็จนะครับผมสำหรับซ่อมเปลี่ยนหลอดนะครับนี่ อันนี้เป็นวาล์วใหญ่นะครับ ยี่สิบเจ็ด ยี่สิบสามนะครับของเดิม ยี่สิบห้าจุดห้า กับยี่สิบเอ็ดนะครับผม ซ่อมก็นะครับเนี่ยครับสิบกว่านาทีนะครับวาล์วตัวหนึ่ง สนใจก็ส่งมาซ่อมได้นะครับผม ร้านเปิดทุกวันนะครับผมเรื่องฝาสูบมาเลยครับ นี่ครับลื่นลื่น นะครับ ฮ่าลื่นลื่นเลยนะครับ ลื่นไม่หลวมนะครับนี่ พอไม่หลวมนะครับโอกาสที่ใบวาล์วมันจะกลับ ช้าหรือว่าไปเกี่ยวกับไอดีมันก็ไม่มีนะครับนี่ครับมันแน่นเลยนะครับแล้วบ่ามันก็จะสนิทด้วยเจียง่ายถ้าหลอดหลวมจะเจียบ่าวาล์วไม่อยู่นะครับผมจะเจียยากนะครับ มันจะลื่นเออขออภัยมันจะรั่วนะครับแต่ถ้าแน่นเนี้ยเวลาเจียศูนย์มันจะหาง่าย นะครับผมก็นะครับสนใจมาได้เลยนะครับขอบคุณครับสวัสดีครับ